Pro 4NA ครับกับ Pro Open NA ครับนำรถมาที่ parc fermé เวลานี้ครับ Pro 4NA กับ Pro Open 4NA นำรถมาที่ parc fermé เวลานี้ครับ CRV สีขาว 3กไก่คอละคัง 1112 ครับ ขยับรถด่วนครับ ท่านเอารถไปจอดในเต็นท์ของผู้จัดครับ
หมายเลข 31 ครับณัฐพลหมู่เพชรทองรักกราชอาร์ม LED อ้ำเบรกซิ่งครับ เมื่อวานวิ่งได้ 9.249
CRV สีขาว 3กไก่คอละคัง 1112 จอดในเต็นท์ของผู้จัดครับ ไปขยับรถออกด่วนครับ
ด่วนเลย
ตอนนี้เขาอยู่อันดับที่อะไร5ใช่ไหม ตอนนี้เขาอยู่อันดับที่5ครับ ณัฐพลหมู่เพชรใช่ไหม
ครับ
ทองรักกระอาร์ม LED อัมเบรกซิ่ง
ได้ไหม ได้ โอเค ได้อยู่
โอ้โหลายเป๊ะเลยจานแสบ ทับพอดีเลย
ครับ
ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าตอนขูดจุดสตาร์ทเนี่ยนะเอาไฟลนแล้วขูดที่ยางหนาเป็นเซนนะครับตรงนั้นน่ะ
<laughs> ครับ
เมื่อเช้าก็ขูดไปแล้วนะ
มาครับ เร็วกว่าเวลาตัวเองได้หรือเปล่าครับ 9.249
เฮ้ยดี
หน้าเชิด
ทองรักดีอย่าเป๋ไปพอดีดี
มาอุทยาน
ปัด
โอ้โห 9056 ครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 2 ครับ
เสียงกูจะอยู่ถึงเย็นไหมเนี่ย
<laughs> แต่เมื่อกี้ก่อนเข้าเส้นน่ะ เหมือนหน้ามันตกอะมัน drop อะ
มันไม่ชูด
นิดนึงแต่ออกตัวไปมันทะยานออกอย่างดีเลยฮะ
คริสเตียนดูฮะจิมมี่อธิบายหน่อย
ตอนนี้ครับนี่ฮะหน้าเชิดล้อยกเลยเมื่อสักครู่ ตรงนี้ทะยานมาเดนมาเร็วดีฮะ แล้วเนี่ยหน้า drop ลงไปแล้วครับ โอ้โห
ผมว่าสำลัก นึกออกป่ะ
ผมไม่งั้น8นะ
ผมว่า อยู่ดี